ยังไงก็ชอบเออเหรอไลฟ์เหรอ
เอ้ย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 
อันนี้คือไลฟ์เหรอ
เอาก็เมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากไลฟ์ไม่ใช่เหรอ
อะไรวะ
เอานี่ไลฟ์เหรอ
เพิ่งไลฟ์เพิ่งไลฟ์
อ๋อ
อ๋อ
ผมกดไม่บอกไม่กล่าวเลย
สวัสดีครับผมทุกคนครับ
เดี๋ยวผมมีของขวัญให้ทุกคนดูด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
ยังไงครับ
หมอนคู่ใจครับ
อ๋อยังไม่ใช่ตอนนี้
ยังไม่ใช่ตอนนี้
เฮ้ยไม่เอา
ไปเอามา
ไม่ต้องดูหรอกไม่ต้องรู้
มา
ไป เย็นวันนี้ก็
เย็นนี้
มานั่งกินหมูกระทะด้วยกันแล้วกัน
หมูกระทะตาปูหมูกระทุปูปลา
แต่เสียงเตาแม่ง
พูดเลย
ได้ใจมากเลย
ได้ใจมาก ก็คือยั่วคนให้คนดูให้หิว
ครับ
ยั่วคนปิ้งเนี่ยนะ
เฮ้ย
ทุกคนครับห้ามบอกพี่กายนะฮะ บอกพี่กายไม่ได้นะฮะ
สรุปพี่กายเข้ามาดู
โอ้ทำอะไรกันน่ะนุ่มๆ
มีการถามว่าพวกมึงกินอะไรกันอะ เต็มเลยนะเต็มคาราเบลเลยนะนั่นอะ
พี่มาแจมด้วย
หมูกระทุ เคยร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ ร้องเพลง Phuwin ให้ฟังหน่อย
คุณร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ผมมา
เอาคุณเนื้อ
ถ้าผมจะร้องเพลงผมต้องมีหมอนคู่ใจ
ไปเอามา
ไม่เอาโอ้โหอะไรเนี่ย
เดี๋ยวหยิบให้ไหม
อ่ะคุณไปหยิบมา
ได้เลย
โอ้โห อย่าไปหยิบก็ไปหยิบไปอย่าไปหยิบก็ไปหยิบไป
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ไปห้องน้ำหรือไปหยิบหมอน
ไปเข้าห้องน้ำแต่ก็กลับมาพร้อมกับหมอนด้วย ไอ้ที่มันเปิดไม่ได้อ่ะ
ฝั่งนู้น
เข้าอีกทางนึง
อ๋อเข้าผิดทางเข้าผิดทางอุ้ยโทษพี่โทษ
โอ้
อะไรเนี่ย
Are you okay bro?
อ่ะโอเคอ่ะโอเค
ไม่น่ารอด
เอานะ
ฝีมือแม่ใช้ได้ไหมพี่
อร่อยเลย
ได้ไหมวะ เนี่ยที่ซื้อมาอันนี้อีกสองอันเนี้ยแม่มา แต่บ้านผมติดเค็มไงเลยไม่รู้ว่า
อุ้ยดีเลยนะ
คนอื่น
ชอบชอบ
ชอบ
โอเคป่ะ
แล้วเราก็ใจร้ายเนาะกินหมูกระทะตอน4 ทุ่มให้คนดูดู
ใช่ก็แบบเหมือนเป็นการแบบยั่วคนดูไงยั่วให้คนดูหิว
คนดูเยอะเลยประเด็น
ผมไม่ได้กินนะครับผมแค่เอาย่างให้เขา
เออคนดูเยอะด้วย ไหนมีใครเขียนอะไรวะ ไม่เป็นไร ปล่อยเขาไปแล้วกัน ให้เขามานั่งดูเรากินหมูกระทะอย่างเดียวแล้วกัน
ทรมานคนดูด้วย
ทรมานคนดูด้วยไม่คุยกับเขาไม่พอ
พูดอะไร
อันนี้แบบปอนให้ดู
แถมยัง ว่าให้ดูด้วยแต่ผมมีของดีกว่านั้นป่ะ
ยังไงครับปอน
ไหนโชว์มา
มีของเนี้ยก็เป็นของพรีเมียมเลยนะ
ยังไง
ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีใครได้เห็น
อยากโดนจิ้มตาแตกไหม
นี่หมอนพรีเมียม
เคยเห็น
ส่งพลังดุดันไม่เกรงใจใครนะนี่
เคยโดนตะเกียบจิ้มตาแตกไหม
เฮ้ยทำไมต้องโหดร้ายด้วย
ดุดันไม่กินไก่ด้วย
ไม่เกรงใจเจ้าของบ้านไงเนี่ยไม่เกรงใจเนี่ย
เขาเรียกว่าวัยเด็กไง
อย่านะอย่าให้เห็นนะอย่าให้ไปบ้านคุณแล้วเจออะไรนะ
คิดหนักแล้ว
คิดหนักเลย บ้านผมไม่มีอะไรหรอกครับ
แน่ใจนะ
รอบหน้าบ้านคุณนะครับ
เฮ้ยบ้านผม
อืม วนเหรอเดี๋ยววนไปว่า
วนวนไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
เดี๋ยวพอไปถึงบ้านพี่ชิมอนพี่ชิมอนรีบไปเก็บของก่อน
ไม่กูย้ายบ้านหนี
โอ้โห
ไม่อยู่แล้วตรงนี้
ซื้อบ้านใหม่เลยเหรอ
มัน
อยากไปฟิตเนส
อะไรนะ
อยากไปฟิตเนสจังเลยพี่
ตอนกินหมูกระทะ
ใช่
อืม
น่ารักดี
รู้สึกผิดอะ
แหมสร้างภาพ
แรงมาก
อยากให้คนอื่นเขารู้สิว่า
ว่า
ความจริงแล้วหุ่นที่เราเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย
มันคือ
หมูกระทะ
ที่หมูกระทะทำให้เราตัวใหญ่
ใช่
เหรอ
เพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มกล้ามเนื้อ กินยังไงดิ
กล้ามเนื้อเนาะ
กล้ามเนื้อแหละ
แน่ใจนะพี่
ผมถามมาอย่างนี้พวกมึงกับกล้ามเนื้อ
แล้วพี่อะ
แล้วพี่
พี่ก็ กล้ามเนื้อแหละบางส่วน
<laughs>
บางส่วนพอ
ก็เรียกว่า
เล่นกล้ามท้องอะ
กล้ามท้องกล้ามท้อง
เพิร์ทโชว์กล้ามท้องให้เขาดูหน่อย มีคนนี้กล้ามท้องแน่นมาก
อะไรมาแล้วเหรอ
ยังไม่อยากโชว์
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมาดูหน่อยมาดูหน่อย
เฮ้ย
แง้มดูปุ๊บ
เย้
มีใค
เฮ้ย
รจะหุ่นดีเท่าคุณ Phuwin ใครจะหุ่นดีเท่า
เอาเรื่องจัด
Phuwin
อืม
ไม่ในวงเนี้ยพี่หุ่นดีสุด
หุย
เห็นด้วย
อืม
ไม่เถียงเลย
เงียบเงียบกันหมดเลยเหรอ
เอ้าพี่มี10 แพ็คนะเว้ยจริงๆ
อืม
จริงเหรอขอดูหน่อย
แต่มันรวมกันอยู่ไง
อ๋อ
มันสามัคคีกันอยู่ตรงนี้
มันเป็น super pack
super pack
ต้องรอแบบ
mega pack ไงตอนนี้
ต้องรอวันโชว์วันเปิดเผยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีวันนั้นหรอก
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยววันนั้นก็จะมาถึงพี่รอดูอยู่รอดูอยู่เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่นานหรอก ไม่หรอก
อีกไม่นานจะอะไร
ไม่นานก็ ตัวใหญ่กว่าเดิมนะ
เวไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันโยมไปก่อน
นี่แก้วผมปะ
ไม่นานจะคืนกลับมา
อืม
เราจะทำไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เวนี้ไม่ได้เวนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะบ้านผมนะ ไม่เอานะ
ตอนนี้นะฮะเรากำลังแคมปิ้งกันอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะ
นะฮะ
ครับ
เออใช่ครับใช่ครับ
ตามไปเลยครับ
บรรยากาศก็ดีมากเลยครับ
ใช่ครับบ้านผมอยู่เชียงใหม่ฮะตอนนี้
ใช่ครับ
ใช่เป็นโฮมสเตย์ที่ Phuwin เพิ่งเปิดครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ แต่ว่าก็ อย่ามาจริงๆเลย เนาะ ปล่อยให้อยู่สงบดีกว่า
เพื่อน
อะไรเนี่ย
กูไม่รู้งั้น
หิว เงียบปะหิว
ตั้งใจกินอยู่
ไหนคุณไหนถามคุณหนึ่งเดียวเนี่ยคุณ
อืม
ยังไง
หนึ่งรู้สึกยังไงครับทำไมถึงแบบ
อืม
ถึงไป คิส
ไม่
คิสคิสเบน
อ๋อ
ยังไงไหนเล่าดิ
อืม
แต่เรา
ยังไงนะยังไงนี่
เอาก็
คุณหนึ่งเดียวฮะ
ก่อนถามคุณหนึ่งเดียวนะฮะถามคุณปาล์มก่อนครับรู้สึกยังไง
เออ
หลังจากที่คุณเห็นซีนนั้นแล้วอะ
มัน สายตามันก็ชัดเจนอยู่ในนั้นแล้ว
ว่า
ว่า รักครั้งแรกหัวใจก็แตกสลายนะ
อืม
มันเร็วเกินไปไหมกับการผิดหวังใช่ไหมครับคุณเพิร์ธ
ให้เลย
คุณชอปเปอร์
เอาแล้วทำไมถึงผิดหวังอ่ะ
เรามันหัวเดียวกัน
ฮะ
ทำไมถึงผิดหวังอ่ะ
กินหมูกระทะ เราไม่บอกพูด
เอ้ยอย่างนี้คือแปลว่าปาล์มชอบก่อนไหม
คุณถึงหรือเปล่าเนี่ย
หนึ่งเดียวมันชอบหนึ่งเดียวมันชอบก่อนนะ
คุณถึงหรือเปล่าเนี่ย
ตรงไหนทำไมหนึ่งเดียวชอบก่อนยังไงยังไง
ถ้าจะพูดตรงๆถ้าจะพูดตรงๆจากการดูมันตั้ง4 EP อะ
คือหนึ่งแอลสุดเลย
เอาสุดเลย
ใช่ไหม
มันชัดเจนนะทุกคนว่า
เอาแล้วถ้ากูหนึ่งไม่เอาแล้วปาล์มจะเอาได้ไงเนี่ย ด้วยสถานะ
งั้นเดี๋ยวรอดูตอนไปทะเลดีกว่า
เออ
ใกล้แล้วทุกคน EP หน้าผมอยากให้ทุกคนได้ดูนะ เรื่องราวดีๆใช่ไหมคุณหนึ่ง
เรื่องราวที่ดีที่มีเราสองคน
นี่
ชีวิตดีๆที่ลงตัว ใช่ไหมครับคุณพี่ชิ
มดขึ้นแล้วมั้งตรงเนี้ยมดขึ้นแล้วมั้ง
ผมรอดูสายลมบางปูอยู่
บาง
หัวใจในสายลม
เรือพ่นเลย
อ๋อไม่ใช่สายลมอ่ะ
ไปไกลเชียวบางปูเลยเหรอ
เรือพ่นเลย
โอ้บางนาก็ได้มั้ง อ่ะหัวใจในสายลมของเรายังไงเพิร์ด
ว่าจะเปิดเนี่ยเดือนไหน
เดือนหน้าหน้าหน้า
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เฮ้ยเอาเรื่องนี้ให้จบก่อนไหม
แต่ตอนนี้ ไปดูอันนั้น Never
Never Let Me Go
Let It Go
Let It Go
Let It Go
มุกคุณนะรถโรงเรียนอ่ะ
เฮ้ยพูดถึงโรงเรียน EP นี้นะฮะโรงเรียนพวกเราไปออกไปเหรอ
ทำไมฮะ ใช่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เอา
ยังไม่ถึ
วันเสาร์ใช่ไหม
แล้ว
ง
เสาร์นี้แล้วเหรอ
เอานี้หรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เสาร์นี้แล้วเสาร์นี้แล้ว
แต่เพลงผมยังไม่ได้ปล่อยเลย อ๋ออันนั้นมันอยู่ในเทป2ไงใช่ป่ะ
เอ อ
เพลงผมยังไม่ได้ปล่อยเลยเดี๋ยวเผลอร้องไปแล้วไง
แต่เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็มีรถโรงเรียนนะครับใครสนใจก็ไป
ของเราเปิดเป็น
หุย
EP แรกของปีเลยป่ะ
น่าจะใช่ปะ ใช่วันเสาร์แรก
อุ๊ยโทษเพื่อน
ไม่เป็นไร
ตั้งใจนิดหน่อย
พี่
เป็นเอาหรอ
ก็ ฝากติดตามทุกอย่างกันด้วยนะครับฝากติดตาม Never Let Me Go ฝากติดตามโรงเรียนนะครับเดี๋ยวเราสี่คนขอไปกินหมูกระทะกันก่อนนะไว้เจอกัน
Never Let It Go.
บ๊ายบาย